กราบสวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสือน้อยนะครับผม วันนี้ผมจะมา รีวิวไอเทมใหม่ของผม นั่นก็คือ ถังขยะอัตโนมัติจากทาง Xiaomi นั่นเองครับผม เดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีฟังก์ชันอะไรใช้บ้างไปกันเลยครับ และนี่ครับคือ เจ้า ถังขยะอัตโนมัติจาก Xiaomi นะครับผม เป็นถังขยะความจุขนาด สิบ ลิตรนะครับ วัสดุก็ทำมาจากพลาสติก เอ บี เอส เดี๋ยว ยกออกมาให้ดูก่อนว่าหน้าตามันจะเป็นอย่างไร ในกล่องก็ ไม่ได้มีอะไรนะครับ มีถังขยะไว้โง่ๆเลย อย่างเดียวคือถังขยะจริงๆ นี่ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้ มองเห็นป่ะ นี่นะฮะ นี่ก็จะมีแค่นี้ รายละเอียด นี่แบบนี้เลย โอเค เดี๋ยวมาดูคุณสมบัติคร่าวๆของมันนะครับผม เป็นถังขยะโง่ๆ สีขาวนะครับผม ชื่อโมเดลที่เขาใช้เนี่ยเขาเรียกว่า ดี แซด ที หนึ่งศูนย์สองเก้า เอส นะครับผม ตัวนี้วัสดุก็อย่างที่บอกครับ ทำจากพลาสติก เอ บี เอส ครับ สี ขาวๆเรียบๆนี้ดู ค่อนข้าง แข็งแรงทนทาน เขาบอกว่าฝาปิดของเขานะครับผมออกแบบมาอย่าง มิดชิด เรียบสนิทสามารถป้องกันกลิ่นที่จะหลุดรอดออกมาจากถังขยะได้ทำให้แบบเวลาเรา ทิ้งขยะลงไปแล้วอ่ะมันจะไม่มีกลิ่นของพวกเศษอาหารพวกอะไร ลอยขึ้นมาในห้องเรา นะครับ ฝาปิดฝาปิดจะเป็นการควบคุมการปิดเปิดด้วยมอเตอร์นะครับ แต่จริงๆเราก็สามารถใช้มือยกขึ้นมาแบบนี้ได้ ไม่มีปัญหาอะไร จะมีมอเตอร์ตัวหนึ่งอยู่ข้างใน เดี๋ยวมาดูในกล่องก่อนว่าให้อะไรมาบ้าง นี่ฝาก็ถอดมาแบบนี้นะ ก่อนที่จะใส่ถุงขยะเข้าไปนะครับ แล้วก็ถอดฝาออกมาแบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นตัวไว้ล็อก ถุงขยะ แล้วก็ถุงขยะยัดเข้าไปใช่ไหม แล้วก็ อันนี้ล็อก เนี่ยประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ใส่ ปิดอันนี้เข้าไป มันจะมี ช่องใส่ถ่านมาให้นะครับผม สำหรับใส่ถ่าน อ่า สอง เอ สองก้อนคือตรงนี้ เอาไว้ใส่ถ่านได้ เขาบอกว่าใส่ถ่านไป สองก้อนเนี่ย ถ่าน สอง เอ สองก้อนเนี่ยใช้ได้ประมาณ หก เดือนนะครับทุกคน คือนานมาก ใช้จนลืมอ่ะ เซนเซอร์ เซนเซอร์ตัวนี้จะเป็นเซนเซอร์ แบบอินฟราเรดนะครับผม ระยะการตรวจจับจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบห้า เซนติเมตรนะครับผม ก็คือเราเอามือมา ผ่านเซ็นเซอร์มันก็จะเปิดให้อัตโนมัติ เดี๋ยวอันนี้ผมใส่ถ่านไปแล้วเดี๋ยวผม test ให้ดูก่อน วิธีการ set up ง่ายมากคือใส่ ถุงขยะเข้าไป แล้วก็ใส่ถ่านเข้าไป ปิดอะไรให้เรียบร้อยแบบนี้ เปิด กดเปิดครับที่ปุ่มตรงนี้ กดค้างไว้สามวิ แล้วจะมีไฟกระพริบ เขียวแดงสลับกัน กดให้ดูนี่ ปึ๊บปึ๊บโอเค นี่พร้อมใช้งานแล้วง่ายมากๆ ใส่ถุงขยะเข้าไป พอเราจะทิ้ง แล้วก็สมมติว่า ทำโมชั่นจะทิ้งนี่มันก็จะเปิดให้อัตโนมัติ เอามือออกสักพักหนึ่งไฟกระพริบ มันก็จะปิด ถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยาก ควบคุมโดยการใช้มือกดเปิด ก็แค่กดปุ่มนี้นะฮะมันก็จะเปิดให้ นะครับ ประมาณนี้ ข้อมูลคร่าวๆประมาณนี้ครับ เอาละครับ เป็นไงกันบ้างครับ กับเจ้าถังขยะอัตโนมัติของผมจากทาง Xiaomi นะครับ ตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า NINESTAR Smart trash นะครับผม ใครสนใจหรือว่าชอบ ไอเทมอะไรที่มันเด็ดๆแบบนี้ก็ไปหามาใช้ได้นะครับผม ตัวนี้ราคาไม่ถึง หนึ่งพัน นะครับ ถูกมาก ไปหามาติดบ้านไว้สักตัวสองตัวก็ได้ครับ สะดวกดี สุดท้าย ไม่มีอะไรมากครับ ถ้าชอบคลิปรีวิวแบบนี้ก็อย่าลืม กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยว มารอติดตามกันว่าครั้งต่อไปผมจะมีไอเทมอะไรมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันอีก ขอบคุณครับ